เจ้า
สวัสดีนะคะ วันนี้น้องทิพย์มาบ้านพี่นวลหล้า อีกแล้วนะคะ เราไปเจอพี่นวลหล้าบนบ้านกันเลยนะคะ ไป
เออน้ำไหลปัด
โอ้ยทำบุญตั้งแต่เช้าไง
เดินบ้านแต่เช้า
วันนี้ก็จะมีก็เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่นวลหล้ากันนะ นานๆที่เรามาเจอกัน ก็ ถามไทยที่แบบ แบบอยู่ดีกินหวานอะไรกันไหมอะไรประมาณนี้เองนะ ไป ไปบนบ้านกัน บ้านพี่นวลหล้านะคะ
มา ขึ้นบนบ้านก่อน
บนบ้าน
มามา
สะอาดมาก
ไม่ได้ ไม่ได้กวาดบ้าน วันนี้ไม่ได้กวาดบ้านนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวเอา เสือมาเสือก่อน
ตัวอยู่ตั้งไหนอะจ๊ะ
โอ้อ๋อ นี่ปฏิทินเมื่อปีสองพันสิบสอง
ใช่
สองพันสิบสอง ตอนนั้นพี่ไอพี่นวลหล้าอายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบ น่าจะ ยี่สิบเท่าไหร่แล้ว เรานั่งบนนี้
อันนี้น่าจะเป็นปฏิทินแบบใหญ่สุดแล้วมั้งที่ทำมา
ใช่เขาบริษัทยาเข้ามาถ่าย
ใช่ไหม อืม
บริษัทยาเข้ามาถ่าย ก็ถือว่า คือยังไงอะ มาสุดแล้วล่ะ
อืม อันนี้คือเป็น รำวงใช่ไหม สาวรำวง
สาวรำวง
แล้ว ทำไมมีรูปไม่มีรูปพี่นวลหล้าล่ะ
พี่ไม่ได้ไปค่ะ
อ๋อ
พี่ไม่ได้ไปรำค่ะ
โอเค เดี๋ยวให้พี่นวลหล้าเพิ่งกลับมาถึงเออเพิ่ง หลังจากลงมาทางเออพระธาตุเนาะเออเพิ่งกลับมาถึงเดี๋ยวให้พี่นวลหล้าทำจัดอะไรนิดนิดหน่อยก่อน <laughs> นั่งจ้าไม่ต้องอาย แต่พูดแต่พูดเสียงดังก็กลัวน้องเขาอาย <laughs> น้อง
จำนวนค่ะ
เออจันนนท์ ขอโทษด้วยที่พี่จำชื่อไม่ได้น้องจันนนท์นะคะ
น้องพูดไม่เก่ง
น้องพูดไม่เก่งแต่
หน้ากล้องไม่พูดไม่เก่งถ่ายคลิปตัวเองไม่เก่ง
ไทย เออ ไทย แต่พูดในคลิปนี่เก่งมากพูดแบบจ้อยๆแบบโห พูดแบบดีมากแต่ว่าอายกล้องคือไม่เคยมีใครมาถ่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมแล้วทำไมทำไมไม่มีใครมาถ่ายแบบนี้ทำไมกล้าถ่ายด้วยตัวเองแบบเนี้ยกล้าพูดกล้าจาด้วยตัวเองอ่ะ <laughs> ไม่อยากจะสัมภาษณ์เยอะแล้ว <laughs> กลัวน้องอายเราอ่ะ คือไม่ต้องอายไม่ต้องอาย พี่ก็เป็นเหมือนแบบยูทูบเบอร์เหมือนน้องแหละก็เราก็เคยได้ทำมานานก็เลยแบบกล้ากล้าพูดกับน้องนั่นแหละ แต่ถ้าน้องทำมาเรื่อยๆน้องก็อาจจะไปสัมภาษณ์กับลูกยูทูบเบอร์ต่างๆนู่นนี่นั่นเรื่อยๆนั่นแหละอ่า น้องไม่ต้องอายหรอก เดี๋ยวน้องก็จะมีประสบการณ์เหมือนพี่ไปนั่นแหละนะ ไม่ต้องอายพี่ไม่ต้องอายพี่นะหรือ หรือว่าไม่ต้องแบบถ้าพูดภาษา อ่าภาษาไทยไม่ค่อยเก่งหรืออายภาษาไทยก็พูดภาษาเราก็ได้ ถ้าพี่ถามน้องไปเป็นภาษาไทยแบบนี้ น้องพูดไม่ได้น้องเอ่อน้องอายแบบนี้น้องก็เป็นพูดเป็นภาษาไทยเราก็ได้ ไม่เป็นไรธรรมชาติธรรมชาตินั่นแหละไป ไม่มีสคริปต์อะไรเลย <laughs> เราก็ถามโดยแบบไม่มีสคริปต์เลยนะอืมไม่ต้องอายนะ <laughs> นี่เมื่อกี้น้องทิพย์ได้ไปตลาด แล้วก็ ซื้ออันนี้มาให้พี่นวลหล้า คือว่าทางนี้ อาจจะเข้าไปในเวงยากนิดหน่อยนะคะ ก็เลย ซื้อ ผลไม้มาให้พี่นวลหล้านิดนึง นี่ พี่นวลหล้าไปไหน
เต้าเป็น
ซื้อผลไม้มาให้แม่กับพี่นวลหล้ากิน
ขอบคุณมากค่ะเอาเอาก็ไปกินด้วยกันตรงนู้นบ้าง
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง ให้พี่นวลหล้านั่นแหละไม่ต้องเอามากิน ให้แม่กิน เออ
ดีได้ให้
สุขภาพเป็นไงบ้างแม่
ก็
ดี
วันดี สามวันดีสี่วันไข้
ดีวะ อ๋อ
สามวันดีสี่วันไข้นั่นแหละอ่ะ
อืม
สูงวัยยิ่งช่วงหนาวก็เนาะ
อันนี้เป็นข้าวเกือบพี่พี่นวลหล้าชื่ออะไรนะ
เกือบงา
ข้าวหุงอ้อย
ข้าวอุ้งฮะ
อ๋อ
ข้าวหุงอ้อย
ข้าวหุงอ้อย
อ่าข้าวหุงอ้อย
ใส่ อันนี้ เอ่อที่เป็นหนังของ อันไม้ผิวมันมาจัง
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่กอใหญ่ๆนั่นเนาะอืมเอาที่เขาเอาหนังมาใส่แบบนี้ เคยได้ไปกินที่เมืองยองอยู่นะคะ อันแบบเนี้ย แต่ก็อร่อย มันจะหวานๆหน่อยนะคะ <coughs> อืม อร่อยอร่อย เออ เดี๋ยว เงิน อันนี้เงินที่แบบ คนดูเขาส่งมาให้ น้อง
แบตอันนี้
อันนี้แบ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ชาร์จแบตอันนี้ก่อน
ชาร์จแบต
ชาร์จแบต ไวไฟ ก่อน เลือดหมด
เสียงของมาแต่น่ะ เอากินของกันเหอะเอามา
มาเขาโลกไปเธอไต่วะนะก้า
อีดิบ อีดิบ
เอากินของเหอะเองมา
โอ้อีแม่
เอากินของมันอ๋อ
อู้อู้ซื้อมาเหรออีแม่แซ่นั่น
เอ้ยก็กินของดอกจูกันก็กินของค่ะ
อันนี้น้องเอ่อชื่ออะไรวะ
จำนวน
เออ
<laughs> สามครั้งเลย
สามคำแล้วนะเนี่ย
เทียบจำชื่อฉันโน้ไม่ได้
คือแบบชื่อแบบมันเยอะในสมองมันเยอะมากแล้วไงจันโนนว่าอะไรเยอะมากเลย
อะไรเป็นเป็นนวลเป็นจันเป็นอะไรดอกเป็นฟองเป็นอะไรกันหมดใช่ไหม
อันนี้ฉันไม่มาแต่
ใช่ อันนี้เป็นเงินจากคุณลุงอเมริกาส่งเงินมาให้กับน้องจันโนนประมาณร้อยห้าสิบดอลลาร์นะคะ น้องทิพย์ก็แบ่งมาได้ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องเขา นับเองดีกว่า ได้เท่าไหร่ก็เนาะ อ่ะ ก็จำนวนเงินน่าจะเป็นประมาณแสนเก้านั่นแหละแสนเก้ากว่าๆนับนับเลย
โอเค
เดี๋ยวจะไม่ครบ <laughs> นี่
อ้าว
อืม
อันนี้นะคะก็ คุณลุงหองคำเนาะ
อืม
อืมเออฝาก ตังมาให้น้องหลานจำนวนนะคะเป็น
หลาน
จำนวนเงินหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์ดอลลาร์ ก็ท่านอยู่อเมริกาแล้วคุณลุงหองคำใช่ไหม
ใช่
เป็นของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม่
อ่า ของขวัญปีใหม่นะคะ คุณลุง แกชมคลิปอยู่นะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ โทรศัพท์มาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะคิดให้น้องเขาก่อนว่าได้เท่าไหร่แบบนี้เนาะ ก็น้องก็กล่าวตะกล่าวคำขอบคุณจากคนลงได้นะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่ส่งเงินมาให้แบบนี้ก็ได้ ไม่ไม่ต้องเยอะก็ได้
อืม
ฉันโดนก็ยังตัวน้อยอยู่อาสายังน้อยอยู่ก็
ขอบคุณ คุณลุงหองคำนะ
ก็หมอปากเลย
<laughs> ขอบคุณ
ก็หมออูเตอ
ขอบคุณนะคะที่ส่งตังมาให้น้อง
อ่า โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่เรทราคาที่เอ่อน้องทิพย์ไปเอาที่ธนาคารมา ประมาณได้ประมาณนี้
อืม
น้องก็ได้ร้อยห้าสิบเนาะ
อืม
ก็ได้แสนเก้านะ แสนเก้าแปดพันสามร้อย ใช่ไหม ถูกต้องไหม นี่ถูกต้องไหม ก็นี่ก็ให้ครบหมดแล้วนะคะ ก็เหลืออีกพี่นวลหล้า นี่ของพี่นวลหล้า
เป๊ะเลยอะ
นางก็สั่งมาสองอัน
<laughs> เป๊ะเลย ต้องเป๊ะแบบนี้แหละ
เป๊ะเลยนะ
<laughs>
อ่ะให้ให้หลานถ่ายให้นี่
อืม
อย่างนะ
โอ้โหฉันมาสองสามอันจำเนี่ยมาหลาย
เจ๊ก สีแดงอ่ะใส่เจ๊กแดง อ้าวคราวนี้
อันนี้นำเงินมาให้ถึง
กดเรียง
พี่นวลหล้าแล้วนะคะพี่ทุกคน นี่
ค่ะ
<laughs> ก็ลองนับดู
เป็น เป็นหลักฐาน
<laughs> เป็นหลักฐาน ต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
เป็นหลักฐาน
<laughs> แล้วก็ต้องนับ
ถ่ายทั้งสองกล้อง
อ่า นับให้พี่นวลหล้าด้วยนะคะ ว่าได้เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
เด็ดราคานี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ มีราคาสามสองสองแล้วก็บวกกับสามร้อยนะคะพี่นวลด้าพี่นวลด้าได้สามร้อยนะคะ
ค่ะ
อ่าสามร้อยก็สามแสนกว่านะคะก็ลองนับดู
สามแสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อยบาทหกร้อยจะหกร้อยจัดใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ เออใช่ใช่
ไม่ต้องนับแล้วค่ะทิป
<laughs> ต้องนับ
ทิปเป้ขนาดนี้ไม่ต้องนับ
ก็เออเราก็ได้เท่าๆกันเนาะเออมันก็ไม่มีตดหล่นหรืออะไรเลย
ค่ะ ใช่ใช่ก็ ไม่มีตกหล่น <laughs> เป็นของขวัญปีใหม่นะคะจากคุณลุงของคำเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ท่านเป็นคนลาวใช่ไหม
อ่าอ่า
ท่านเป็นคนลาวแต่ไปอาศัยอยู่อเมริกานานแล้วนะคะ
ใช่
ก็ฝากอ่าเงินมาให้ส่งเงินมาให้นะคะทั้งทิปเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็นวลล่าหลานจันนวลนะคะ
ค่ะ
ก็ตามนี้เนาะทิปอ่าฝากมาที่ทิปนะคะให้นิปให้ทิปอ่าเอามาให้ <laughs> ให้ทิปเอามาให้นะคะเป็นของขวัญปีใหม่ปีนี้นะคะต้องก็ต้องขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่
<laughs> ใช่ขอบคุณมากจริง
เมตตาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ในการถ่ายทำ YouTube ของพวกเรานะคะขอบคุณคุณหลวงคำมากค่ะ
ๆค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ค่ะขอบคุณทิพย์มากขอบคุณทิพย์มากด้วยนะคะ
<laughs> ก็นี่แหละคือแบบว่าเรามาเราก็ได้ถ่ายคลิปเนาะมันก็ได้แบบเอ่อได้มาถ่ายคลิปมันก็ดีใจแบบ
นานๆเจอกันประมาณนั้น
อืมเป็นเกียรติที่ได้เอาเงินมาให้พี่ด้วยนะ
โอ้โห
<laughs> เป็นเกียรติอย่างมากเลย
ต้องขอบคุณมากๆนะลำบากทิพย์เขาอีกนะ
ไม่ลำบากคือมันเต็มใจมาแล้วไงถ้าเราแบบ
เกรงใจ มามาเที่ยวกันมาเยี่ยมกัน
มาเที่ยวเฉยๆมาเยี่ยมเฉยๆมันก็
ใช่ถ่ายคลิปด้วยเออ
ถ่ายคลิปด้วยแบบนี้ไงเออมันก็เลยแบบว่าได้เอาเงินมาให้แล้วแบบได้มาถ่ายคลิปพี่นวลหล้าแล้วนะคะ
ก็ยืนยันนะคะ
ยืนยันแล้ว
นี่ก็ยืนยัน
แล้วก็ เลขอะไรเท่าไหร่ก็บอกให้พี่นวลหล้าหมดแล้วนะคะมันก็อยู่ที่ในใบธนาคารเป๊ะมาก
ใช่ใช่ เป๊ะค่ะเป๊ะ
ถ้าไม่เป๊ะเดี๋ยว
ตามนั้นนะคะต้องเป๊ะ
ถ้าไม่เป๊ะเดี๋ยวถ้าถ่ายอันใบธนาคารส่งมาให้อีก
ทิปเขาเป๊ะมากๆเลย
<laughs> โอเคค่ะอืม
ได้ได้ขอบคุณขอบคุณทิปที่อ่า ไอไอคำไอคำวันนี้เป็นตากล้องนะคะสองคนเขาเออมาถึงเดอะรอแบบโอ้ย
ไอ้คำวันนี้เป็นตากล้อง <laughs> อืม
<laughs> อุตส่าห์จากตรงสีถึงเดอะรอนี่นวลหล้ายังไม่ได้ไปหาทิปสักสักครั้งหนึ่งเลย
อืม
เดี๋ยวต้องหาโอกาสไปแล้วล่ะอ่า
หาโอกาสมาเลยโอ้ยอยากจะต้อนรับพี่นวลล่าจะตายแล้ว
จะไปวันไหนก็ไม่ได้ไป จะไปวันไหนก็ไม่ได้ไปก็ต้องหาโอกาสไปหาทิปไปได้เพราะว่าน้องมาหาหลายครั้งแล้วเนาะ
<laughs> อืม มาเลยมาเลยยินดีต้อนรับเสมอนะคะพี่นวลล่า
ค่ะ จ้า จ้าอ่ะ ก็ปิดคลิปของพี่ก่อน
<laughs> เออปิดเลยค่ะ
ก็อ่า
โอ้ปิดก็ปิด <laughs> เขาจะเขาจะถ่ายปิดคลิป
เอา อ่ะ อ่ะเอาตั้ง อาจจะถ่าย เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถ่ายก็ได้เออเอออ่ะเดี๋ยวทิพย์จะสัมภาษณ์อะไร
อืม สัมภาษณ์เดี๋ยวกัน คืออยากจะถามสัมภาษณ์พี่โนล่าแบบว่า ช่วงนี้ถ่ายคลิปเป็นยังไงบ้าง <laughs>
ก็ไม่ไม่มีอะไรถ่ายบางทีก็ไม่ได้ถ่ายอะไร
เดี๋ยวนั่งเขาหูอันนี้เจ้ามาสองสามอันกันเชียงมาสองอัน
อื
ไม่ถ่ายอะไรไม่ได้ไปไหน อยู่แต่บ้านค่ะ
อ๋อ พี่นวลหล้าเป็นคนแบบไม่ค่อยแบบ เออเราก็เห็นบุคลิกของพี่นวลหล้าอยู่แล้วเนาะพี่นวลหล้าแบบเป็นคนที่แบบ เออสบายสบายไม่ค่อยกระตือกระตือรือร้นอะไรประมาณนี้เนาะถ้ามีให้ถ่ายก็ถ่ายแบบ
ใช่ ไม่ไม่ คือ ใช่ค่ะก็
เหมือนไม่เหมือนเราไงเราก็
ไม่กดดันไม่กดดัน
เออไม่กดดันเหมือนเรานี่แบบเราไปทุกที่แบบนี้ไงพี่นวลหล้าแบบช่วงนี้ก็ให้กำลังใจพี่นวลหล้าทำคลิปต่อๆไปอย่าหยุด
อ่า ค่ะ
เอ่อสิ่งที่เราทำเดี๋ยวมันก็จะดีส่วนโซนออส่งผลกลับมาให้เราแบบไม่ต้องเครียด
อ๋อ ใช่
ทำไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ
อืม
อืม
น้องทิพย์เนี่ยค่ะคือปรึกษาได้ทุกคน <laughs> คือแบบ ตั้งฉายาให้เลยสาวแกร่ง <laughs> สาวสุดแกร่งนะคะคือ
ก็ ใช่ ก็เห็นเห็นพี่นวลหล้าเออใช่
เธอ เธอยืนด้วยลำแข้งของตัวเองจริงๆแล้วก็ให้คำปรึกษาหลายๆคนมากนะคะ
อ่า
ใช่เธอเก่งแกร่งและเก่งจริง
ก็ ไม่อยากให้พี่นวลหล้าท้อไงไม่อยากให้พี่นวลหล้าท้อเรื่องเกี่ยวกับ
จริงจริง
เพราะน้องที่เป็นคนที่แบบยูให้พี่ทำไงทำเลยทำเลยทำเลยไม่ไม่อยากให้ท้ออ่า
ใช่ใช่ก็ทิปนั่นแหละเออเอาทำสิพี่อยู่บ้าน
อืม <laughs> ใช่ไม่อยากให้ไม่อยากให้หยุดเลยแบบทำไปเรื่อยๆมีก็ลงไม่มีก็ต้องอ่าพี่ๆทุกคนก็ต้องเข้าใจพี่นวลหล้าด้วยนะคะอืม
เออ ใช่ค่ะก็อยู่บ้านเนาะไม่มีอะไรถ่ายนะคะก็ไม่รู้จะไปถ่ายที่ไหนบางที
อืม
ได้ออกจากบ้านเออยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ก็เยอะเขาก็ไปถ่ายทำกันที่ไหนเขาก็ไปเยอะกันนะคะก็
ยูทูบเบอร์เยอะ อืม อืม
ติดตามเนาะเออช่องน้องๆใน
อืม
Chiang Tung กันนะคะติดตามพวกเขาพวกเขาไปถ่ายทุกที่เออ
ทุกที่เลย
ทุกที่นะคะก็นนท่าก็อ่ามีให้ถ่ายก็จะถ่ายลงให้ เอฟ ซี ดูอยู่นะคะ
อืม
แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ซีเรียสนะคะก็จะ
ค่ะ
สบายๆเรื่อยๆอยู่บ้านนะคะ
อืม
เออบางทีก็มีคลิป
ยังสวยเหมือนเดิมนะพี่นวลหล้า
แน่
<laughs> ยังสวยเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนนะคะพี่นวลหล้ามาเมื่อไหร่ก็ยังใจดีกับน้องทิพย์ตลอดเลยนะคะพี่นวลหล้านี่เป็นคนแบบ
ไม่ไม่ ทิปชมอีกแล้ว
ไม่ได้ชมจริงๆนะคะคือตั้งแต่แรกๆที่พี่ๆทุกคนติดตามน้องทิพย์เนาะคือพี่นวลหล้านี่แบบน้องทิพย์มาถ่ายตอนที่น้องทิพย์เอ่อคนติดตามเพิ่งได้สองสามพันกว่าเองอะนะพี่นวลหล้าเขายังใจดีให้น้องทิพย์ถ่ายทำอ่ะแบบนี้แหละที่น้องทิพย์ตอบแทนให้พี่นวลหล้าแบบว่าทำเลยไม่มีอะไรก็ปรึกษาได้น้องทิพย์จะช่วยหรือนู่นนี่นั่นแบบเนี้ย
ใช่ทุกวันนี้ก็ปรึกษาทิพย์นะ
ก็ช่วยเรามาตั้งแต่แรกถ้าใครเป็นคนช่วยเรามาเราก็จะช่วยช่วยแบบนี้แหละอืม
เออ ใช่ค่ะ ไม่อ่า คือทุกครั้งที่โทรปรึกษาทิพย์นี่แหละค่ะ <laughs> เวลาเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยทิพย์เออทำไมไม่อยากทำเลยรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อืม อ่า อ่า
ไม่เป็นไรพี่เอ่อทิพย์ก็ให้คำปรึกษาตลอดนะคะก็ทิพย์เนี่ยแหละเออ
อืม เป็นใช่ก็ยินดีปรึกษาแต่ว่าเราก็เหมือนพัดลมเนาะเราปรึกษาเอ่อคนคนเขามาปรึกษากับเราได้แต่ว่า
อืม
<laughs> เราก็ร้อนในตัวของเราอยู่
<laughs> คือยังไงเขาเรียกว่าเออให้คำปรึกษาคนอื่นได้แต่ว่าตัวเองก็
<laughs> ไม่ได้ <laughs> จริงมันเหมือนพัดลมจริงๆ
ตัวเองก็ไม่รอดเหมือนกันนะ
เออ
<laughs> จริง
ช่วยคนอื่นได้แต่ว่าตัวเองก็ช่วยแบบโหลำบากลำบนอยู่นะคะถ่ายคลิปนี่ช่วงนี้มันเป็นเป็นช่วงโควิดด้วยแล้วก็เอ่อการที่
เออ เหมือนกันอ่ะเออ
Chiang Tung เราถ่ายทำมันเยอะมากเลยว่าเราจะไปตรงนี้เออเขาก็ไปไปถ่ายมาแล้วเพิ่งไปถ่ายแล้วก็รอนานนานเดี๋ยวก็เราค่อยไปแบบเนี้ยเออมันก็จะมีแบบ เอ่อคลิปอะเหมือนเหมือนกันบ้างนะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวอะมันก็เหมือนกันหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่
อืม มันก็เหมือนกันหมดที่ท่องเที่ยวที่ Chiang Tung เหมือนกันหมดยูทูบเบอร์ก็ออกมาเป็นประมาณสามสี่สิบช่องเนาะแล้วก็เอ่อได้
เกินแล้วมั้งทิพย์
เกิน
น่าจะเกินแล้วสามสี่สิบช่องน่าจะ
ไม่ ไอ้กำเลย
แล้ว
อะไรอะ โอเคนะคะวันนี้ก็ได้เอาเงินมามอบให้พี่นวลหล้าแล้วนะคะอยากจะถามพี่นวลหล้าอีกนิดนึงได้ไหม
<laughs>
<laughs> นิดนึงเอง <laughs> ก็จะล่วงเกินนิดนึงนะคะ <laughs> พี่นวลหล้าบอกจากปากพี่นวลหล้าหน่อยว่าพี่นวลหล้ามีแฟนหรือยังตอนนี้โสดหรือซิงอยู่
นั่น <laughs> ถ้าขอให้เปิดตัวช่องน้องทิพย์ยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ
<laughs>
<laughs> ค่ะก็มีแฟนแล้วเนาะพี่ก็มีแฟนแล้วนะอายุปูนนี้แล้ว
อายุปุ่นนี้ก็ต้องมีแฟน
ไม่มีแฟนก็แปลก
ใช่ <laughs> นี่อันนี้อันนี้แปลกอันนี้แปลก
<laughs> ค่ะมีแฟนแล้ว เออนี่ยังเด็กอยู่ทิพย์เขายังยังเด็กอยู่
อ่า
ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆก่อนนะถ่ายคลิปให้แฟนคลับเรื่อยๆก่อน
ก็นั่นแหละมีเอ่อมีพี่หลายคนไงถามมาว่ายังเห็นแบบเปิดเปิดตัวในช่องนะยังถามอยู่ว่า
ใช่
พี่นวลหล้ามีแฟนหรือยัง <laughs> พี่นวลหล้ามีแฟนหรือยังก็อยากจะให้ออกจากปากพี่นวลหล้านี่แหละมีแฟนแล้วนะคะ
ค่ะมีแฟนแล้วค่ะ
<laughs> แต่ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะคะยังเป็นคนใจบุญยังเป็นคน
<laughs> โน
แบบมี จิตใจอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตัวกันอยู่นะคะพี่นวลหล้าเป็นธรรมชาติมากเลย
อ่า เหมือนกันอ่ะก็คุ้นเคย <laughs> คุ้นเคยกันดี
การถ่ายคลิป คุ้นเคยกัน <laughs> อืมโอเคนะคะก็นำเงินมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆทุกคน
ค่ะ ขอบขอบคุณมากค่ะ
ก็ได้มาถ่ายนางเอกเขาตั้งชื่อพี่นวลหล้าว่านางเอกล้านล้านวิว
โอ้
<laughs> นางเอกล้านวิวแล้วนะคะสาวเหล่อรอเหนือนะคะ
<laughs> ร้านเอกร้านวิว ค่ะ
ทางนี้สาวๆน่ารักกันทุกคนเลยนะคะคือเป็นธรรมชาติมากน่ารักทุกคนเลยทั้งเหนือรอเหนือเหลือรอใต้อะน่ารักกันเป็นสาว
สาวๆเยอะ
เออสาวๆเยอะเป็นสาวลำวงด้วยนะคะ
อืมสาวๆเยอะอยู่ <laughs> สาวรำวงอันนี้เขาคือเพิ่งเป็นสาวรุ่นนะคะพูดยังไม่เก่ง
เออ ใช่เพิ่งเป็นสาวขึ้นมานะคะอันนี้ก็เดี๋ยวอีกประมาณสักสองปีเรามาเจอกันอีกทีนึงเนาะ
<laughs> วัยรุ่น
<laughs> ให้มาให้แบบพูด
<laughs> สองปีน่าจะพูดพูดคล่องขึ้นเนาะเออ
เออพูดคล่องเหมือนพี่นะสองปีฝึกไว้
<laughs> ฝึกไว้ฝึกไว้ดูพี่เขาเป็นตัวอย่างแล้ว
ใช่เออยิ้มยิ้มสวยยิ้มสวยก็
ใช่ชุดนี้เขาน่ารัก
ก็โอเคละ โอเคค่ะ ก็วันนี้น้องทิพย์ก็ขอกลับบ้านก่อนเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวมันจะมืดเร็วมากเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเมื่อก่อนนี่สี่โมงสี่โมงเย็นก็กลับบ้านได้ แต่ว่าตอนนี้ถ้าสี่โมงเย็นก็คือไม่เห็นทางแล้วนะคะ มืดมากอ่า
มืดละตะวันตกดิน
ใช่ ตอนนี้ก็บ่ายสามก็ขอขอพี่นวลหล้ากลับไปก่อนนะ
ค่ะก็เดี๋ยวกลับเย็นก็มืดค่ำอันตรายนะคะ
เดี๋ยววันหลังก็มาทักทายกัน ใช่
อืม
ถ้าพี่บ้างก็ไปหาน้องทิพย์ได้นะ
ใช่ก็จะหาโอกาสไปหาทิพย์ <laughs> สักวันหนึ่ง
เดี๋ยวจะกวาดบ้านสะอาดสะอาดรับ
<laughs> วันนี้ไม่ได้กวาดเลยนะคะขึ้นไปทำบุญแต่เช้า
รับ
<laughs> ไม่ได้กวาดบ้านต้อนรับ
รับพี่นวลหล้าต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะคะ ไปไปเที่ยวหาบ้านบ้าง
โอ้ยขนาด ใช่ต้องหาโอกาสไปสักวันแน่ๆนะคะก็คิดจะไปหลายครั้งอยู่แต่ว่าไม่ได้ไปอ่าไม่ได้ไปนะต้องไปให้ได้แล้วล่ะ <laughs> หาโอกาสไปหาที่ให้ได้สักวันหนึ่งนะคะ
ก็พี่ก็อันนี้นะอ่าเขาเรียกว่าอะไรโปรโมทช่องของตัวเองได้ น้องก็ได้โปรโมทไปเรื่อยๆเลยไม่เป็นไร
<laughs> ก็ฝากฝากติดตามช่องนวลหล้าเชียงตุงนะคะแล้วก็ร้านจันนวลฝากฝากช่องนะคะ
ฝากติดตามช่องน้องจำนวนเชียงตุงด้วยนะคะ
อ่า
น้องจันน้องจันพี่นนล่านี่เดี๋ยวสงสัยก่อนเอ่อช่องมีสองช่องใช่ไหมพี่นนล่าหลักๆพี่จะเอาช่องไหนเป็นหลัก
อ่าหลักๆก็คือใช้ใช้ช่องปัจปัจจุบันช่องที่ลงคลิปบ่อยๆอ่ะ
อ๋อ
ช่องเดิมที่นั่นคือไม่ลงคลิปนานแล้ว
อ๋อ ก็เราก็ไม่ได้ไปดูในนั้น แต่ว่าติดตามมาในช่องใหม่
เออรหัส
ก็เลยไม่ได้ดู
รหัสพินก็ยังไม่ได้นะก็ต้องเอาช่องใดช่องหนึ่งให้แน่นอนก่อนว่าช่องไหนจะมาก่อนเออ
อ่า ใช่ใช่ใช่ อืมก็ตอนนี้ก็พี่นวลหล้าก็อยู่ขั้นตอนที่รอรหัสพินอยู่นะคะ
รอรหัสพินนะ
ถ้าได้รหัสพินก็จะโอเคเลยนะคะ
ก็ตอนนี้ก็แบบอืม
ต่าง
<laughs> ทำไมมันนานจัง
รหัสพินไม่มีก็มีคนลุงเขาสนับสนุนการถ่ายคลิปของน้องๆทุกคนเลยนะ
สงสัยอยู่ ค่ะก็ขอบคุณคุณลุงเขามากนะคะ
อ่าคุณลุงเขาใจดี
คุณลุง ใช่ใช่
ใจดีมากเลย
ช่วยทุกคนเลย
ใช่ค่ะ
อืม
อืมโอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์มาหาพี่นวลหล้าได้เอาเงินมอบให้พี่นวลหล้ากับน้องจันนวลแล้วนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ